นี่แหละครับชีวิตผมสามทุ่มผมต้องมาทำอาหารมื้อแรกสี่ทุ่มผมต้องมาทำอาหารในครอบครัวห้าทุ่มผมต้องมาอ่านหนังสือให้คุณยายเห็นไหมไงคุณยายตีตูดเที่ยงคืนผมก็ต้องมานอนนอนเสร็จผมก็ต้องตื่นมาทำการบ้านให้คุณยายเห็นแล้วจากนั้นหิวน้ำผมก็ต้องมากรอกน้ำกินแล้วก็มาทำอาหารอีกให้ครอบครัวกินบ้าบออะไรวะ
ในค่ำคืนแห่งหนึ่ง เป็นค่ำคืนที่เหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ซึ่งมีรถคันหนึ่งได้จอดหน้าบ้าน ของบ้านหลังหนึ่งของหญิงแก่ ที่ชื่อว่า หญิงคอย โอ้ นั่นใครนะ โอ้ เหตุใดลูกถึงจะได้มานี่เหรอลูก มีมีธุระอะไรเหรอ
อ่าคุณแม่ครับพอดีเออหนูมีธุระนอกเมืองนะคะเลยอยากจะให้เออคุณแม่ช่วยดูลูกให้หนูหน่อยเออแล้วก็อีกอย่างการเรียนของลูกไม่ค่อยดีนักช่วงเนี้ยช่วงหลังเนี่ยเอออยากให้เออคุณแม่ช่วยติวเตอร์ให้เออลูกหนูหน่อยน่ะ
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น อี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 
อีกูฟังนะกูอย่างหลอนเลยกูว่าแม่งแปลกๆนะเนี่ย โอเคเอาละเปิดมาให้กูทำอะไรเปิดประตูไปแล้วยังไง อันนี้คืออะไร ทำการบ้านทำการบ้าน อะไรวะเนี่ยทำไมในห้องมีแต่เขียนว่าทำการบ้านทำการบ้านอืมโอเค เอ่อกูจะเจออะไรไปเนี่ยโอ้คุณยายสวัสดีครับ
โอ้ ว่าไงหลาน เออกินข้าวยังล่ะไอ้หนู
ผมยังไม่กินเลยครับอ่าข้าวอยู่ตรงไหนอ่าโอเค
โอ้ เปิดตู้เย็นได้เลย
เปิดตู้เย็นเออตู้เย็นมีอาหารอ่าโอเคผมต้องทำกับข้าวเองใช่ไหมเนี่ย
เออ ก็หนูโตแล้วนี่
โอเคจัดให้อ่ะกินก็กินอ่ะนี่อ่าโอเคความหิวหายแล้วอ่าอ่ามีมีกินน้ำด้วยอืม อ่าเอาละดื่มน้ำเสร็จแล้วยังไงต่อวะเนี่ยคุณยายครับผมกินข้าวเสร็จแล้วครับแล้วก็กินน้ำเสร็จแล้วด้วย
โอ้ คุณยายอยากให้หนูอ่ะเออเอาน้ำมันไปเติมเชื้อเพลิงไฟพลังงานหน่อย เดี๋ยวไฟจะดับถ้าเราไม่เติมน้ำมันใส่อะนะ
น้ำมันไหนเอ้าน้ำมันนี่เหรอ
โอ้ ใช่แล้ว
โอเคเอาล่ะเออทำไมมันยุคโบราณอย่างนี้วะเนี่ยเออ ทำไมไม่ใช้ไฟจากรัฐบาลวะให้รัฐบาลส่งมาให้นะครับนะทำไมเราต้องผลิตไฟเองด้วยอันนี้เราอยู่นอกเมืองชนบทหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะโอเคเติมเข้าไปอ่ะจึ๊บอ้าวเต็มร้อยแล้วแล้วยังไงต่อครับคุณยายคุณยาย
โอ้ ไปเอายามาให้ยายหน่อยสิเออยายจะไปนอนแล้ว
ยาเหรอเอ้ายาอยู่นี่อ่ะครับคุณยายอ่ะกินยาซะคุณยาย
โอ้ ขอบคุณมากนะหลาน โอ้ โอ้ ขอบคุณที่ดูแลยายมาโดยตลอด
คุณยายต้องดูแลผมไม่ใช่เหรอ
โอ้ เอาล่ะ คุณยายจะไปนอนแล้ว แต่เออคุณยายจะให้ดูทีวี
เอ้าคุณยายหัวทิ่ม คุณยาย
โอ้ โอ้ คุณยายไม่เป็นไร
คุณยายเป็นไรวะแปลกๆเลยเนี่ยคุณยายให้ผมไปส่งไหมไม่เอ้าแปลกใจจังทำไมคุณยายถึง นอนห้องใต้ดินห้องใต้บันไดนะครับนะเอาล่ะดูทีวีดีกว่า คุณยายบอกว่าดูทีวีได้แล้วค่อยไปเอ่ออะไรวะเนี่ยเอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ข่าวด่วนข่าวด่วนนี่คือข่าวด่วนเอ่อได้มีการผลิตเอ่อยาตัวหนึ่งที่เอ่อออกมาจากห้องปฏิบัติการได้รั่วไหลออกมาและตอนนี้เอ่อมันกำลังขายให้กับเอ่อร้านยาเถื่อน
ยาเถื่อนยาเถื่อนแล้วมึงมาขายได้ไงวะเนี่ย
เออโปรดระวังยาชนิดนี้อันตรายมากคนที่เออกินเข้าไปนั้นตาจะสีแดงแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำตัวแปลกๆเออขอโปรดให้ระวังอย่ากินยาตัวนี้เด็ดขาด
แล้วยาหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะกูเพิ่งเอายาให้ยายกินแปลกๆนะเนี่ยคุณยายล้มหน้าขมำตรงนี้ เอาเอาไงต่อดีวะเนี่ยโอเคเอาล่ะ ไปดีกว่าไปดูรูปแมวดีกว่านะครับนะว่าไงแมว
โห
มึงโฮได้ไงมึงไม่ใช่แมวโฮมึงจะมาหลอกกูเอาล่ะมันบอกให้เราไปนอนใช่ไหมเราต้องไปนอนหรือเปล่าอ่ะนอน นอนโอ้โหเสียงนอนกูยังแบบ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออแล้วต่อมานี่คืออะไรอ่ะไปทำการบ้านเหรอแล้วการบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย ไปทำการบ้านแล้วการบ้านอะไรวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโอ้โห เอ้ากูตาย กูตาย กูตาย ท่านผู้ชมคุณยาย คุณยายตาแดงหุย คุณยายตาแดงหุย เฮ้อ ท่านผู้ชมเอาล่ะคราวนี้เราเริ่มใหม่เรามาพร้อมพี่น้องนะครับนะนั่นก็คืออีกคนหนึ่งเออเออหนูอยากจะให้แม่ช่วยดูแลเด็กๆสองคนนี้ด้วยนะเขารักกันมากกูเพิ่งรู้จักมึงตะกี้เองโอเคเอาล่ะเริ่มแล้วนะครับนะ
ฮู้หวัดดีเพื่อน
เพื่อนอะไรเราคือพี่น้องกันเออเราโดนแม่ให้มาฝากดูกับยายเนี่ยนะครับนะโอเคเอาล่ะ
โอ้เอาล่ะทำตามฉันนะทำตามฉันอันดับแรกนายจะต้องไปเอาอาหารก่อนไปเอาอาหารเพื่อเตรียมเอาไว้ระหว่างวันมันอันตรายมากเลยถ้าคุณยายกินยาเข้าไปนะแต่มันเป็นภารกิจที่นายจะต้องทำ
แล้วมันเดินไปไหนของมันวะน่ะ
ไปเลยหน้าที่นายไปเติมอาหารก่อน
เติมอาหารเหรอเติมที่ตู้เย็นใช่ไหม
โอ้ใช่แล้ว
นี่อ่ะโอเคเติมใช่ไหม
แล้วจากนั้นนายก็เอาไปวางไว้เฮ้อวางไว้เยอะๆเลยเผื่อเอาไว้
เออใช่ว่ะใช่ใช่เลยเออใช่เราเอาเผื่อไว้ไงอ่าเอาเผื่อไว้สี่จานแล้วยังไงต่ออ้าวยังไง
โอ้เดี๋ยวฉันจะทำหน้าที่ดูแลยายเองเฮ้อเดี๋ยวฉันจะไปส่งยายเข้าเออ ที่นอนเองนะพวกนั่นไงคุณยายล้มหน้าขมำอีกแล้วพวกเจมชิบหายได้เลย
แล้วเรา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 จะต้องทำยังไงต่อ
เนี่ยกินข้าวเดี๋ยวเองโง่แกกินยังเนี่ย
กูยังไม่ได้กินเลยโอเคกินแล้วฉันทำอาหารเผื่อแกด้วยนะ
โอ้โอเคขอบคุณมากไอ้คอยโอเคเออแซ่บมากโอเคนายทำดีมากนะต้องทำอาหารเผื่อไว้ทุกคืนนะเพราะว่าคุณยายจะมากินเราเราจะไม่มีเวลากินอาหารและทำอาหารด้วย
อ่ะเอาล่ะดูทีวีผมว่ายานี้แหละน่าจะเป็นยาของคุณยายนะครับนะหน้าตามหน้าเหมือนแม่เราเลยว่ะแม่ที่มันส่งให้กับเราอ่ะใช่ไหมหน้าเหมือนแม่เราจริงๆเลยนะครับนะเหมือนยามันหลุดรั่วออกไปเหรอในคลินิกอะไรสักอย่างห้องปฏิบัติการ เออแต่หน้าตาเหมือนแม่เราเลยท่านผู้ชม
โอ้ใช่แล้วมันคือแม่เราแม่ของเราได้ทำยาเถื่อนหลุดออกไปไม่รู้ว่าเหตุใดทำไมแม่เราถึงทำยาหลุดออกจากห้องปฏิบัติการ
เออดูดิหน้าตาเหมือนแม่อ้าวทีวีดับแล้ว
โอ้ไปเร็วพวกเราไปนอนเร็วเดี๋ยวคุณยายตีตูด
โอเคไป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 ปิดเลยพวกอ่ะปิดไว้อ่ะโอเคเอาดอก
คุณยายจะมาพอคุณยายมาใช่ไหมนายต้องรีบทำการบ้านต่อหน้าคุณยายไม่งั้นคุณยายจะกินตับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ดีนายต้องตั้งใจก้มหน้าเดี๋ยวนี้คุณยายเปิดประตูมาแล้ว
อุ้ยดูสิ ดูสิ อุ้ย นะครับ
อือทำทำก้มหน้าไป ฉันเคยเจอคุณยายรูปแบบนี้มาก่อนฉันเป็นพี่ชายนายมาหลายปีแล้วนะ
โอเค นะครับผ่านแล้วเอาแล้วยังไงต่อพี่ชาย
โอ้จากนั้นนายก็นอนเก็บพลังงานพลังงานนายจะหมดนายต้องคอยนอนตลอด
นี่อ่ะนอนโอ้โหดูดูเสียงนอนแม่งน่ารำคาญมากเลย
เอาละไอ้น้องชายไปไปกินข้าวกันเร็วปะ
อ่ะโอเคไปพี่ชายเฮ้ยว่าแต่พี่ชายชื่ออะไร
โอ้ข้าชื่อเออเออข้าชื่อควาน
ทำไมชื่อมึงแปลกจังเลยวะเนี่ย
โอเคไปกินข้าวเร็ว
ไปกินข้าวกันไปกินข้าวอ่ะกินข้าวปุ๊บทำอาหารต่อขอกินน้ำก่อนนะพี่ชายแป๊บหนึ่งเอาล่ะไปพี่ชายรีบทำอาหารเฮ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับไปพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอาหารให้
โอ้ได้เลย
โอเคเอาล่ะไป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 เฮ้ยเฮ้ยไม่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 พี่ชายมันออกมาแล้ว ใจป้านั่นใจป้านั่นมันโรคจิตเออโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยล่องหุนล่องหุนล่องหุนคืออะไรไม่รู้ไม่รู้กูซื้อก่อนกูซื้อกูซื้อกูจะซื้อตอนนี้กูจะซื้อตอนนี้กูจะซื้อซื้อซื้อเลยซื้อเลยนี่กูล่องหุนยัง
กูล่องหุนยังอ้าวโอ้โหกูโดนหลอกเรียบร้อยกูตาย ล่องหุนคืออะไรยังไม่ได้ใช้เลย เอาล่ะตอนนี้ท่านผู้ชมผมซื้อล่องหุนหนึ่งครั้งแล้วนะครับแล้วล่องหุนใช้ยังไงวะ ล่องหุนเหรอใช้ยังไงเฮ้ยอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมล่องหุนอยู่หรือเปล่ามาแล้วนาฬิกา
เออคุณยายออกมาแล้วด้วยจะเห็นผมไหมเห็นผมไหมเห็นไหม
เฮ้ย เอ้า แม่งใช้ยังไงวะกูงงเอ้า กูเสีย Robux ไปแล้ว กูตายใช้ยังไงอ่ะอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมคราวนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะครับนะผมจะไม่เล่นแล้วนะฮะโอเคโอเคคุณยายผมทำการบ้านอยู่ครับผมอ่านหนังสืออยู่ครับคุณยายโอ้โอเคดีไปตะกี้นะครับนะผมเพิ่งมารู้ว่าเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับผมลืมอ่านนะครับนะเนี่ยมาเนี่ยผมมีมองไม่เห็นสามอันเลยนะครับนะแต่ผมต้องกด F นะครับนะผมไม่ได้กด F ไงตะกี้เอออ่ะโอเคนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับนะอ่าโอเคสิบเอ็ดนาฬิกาสบายหรืออ่ะแล้วต่อมาเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมีคนโทรมาเหรอเฮ้ย ยังไงอ่ะ มีคนโทรมานะครับตอบดิ ตอบไปดิฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหม ฮัลโหล ช่วยด้วยคุณยายผมจะกินผมฮัลโหลครับ ฮัลโหลคุณยายมายังโอ้คุณยายมาแล้วชิบหายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยกูจะหิวตายไหมวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีอ่ะอ่ะนั่งก่อนนั่งทำงาน
โอ้แม่งโอ้ยอีกแล้วอืมอ๋อไอเด็กนี่เอออย่าให้ฉันรู้นะว่าแกโกงข้อสอบเฮ้ยไม่ใช่อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกแอบหลอกฉันน่ะ
ผมไม่ได้หลอกคุณยายอยู่แล้วครับกูไปแหละกูวิ่งตามตูดคุณยายไปเลยเร็วเข้าวิ่งไปความหิวมันจะครอบงำฉันแล้ว เอาละครับตอนนี้นะครับพลังงานเอาอันนี้หมดแล้วว่ะผมเติมเข้าไปอีกไม่ได้แล้วว่ะไม่มีแล้วว่ะต้องทำยังไงอ่ะผมอยากออกจากที่นี่ช่วยด้วยเออกูจะต้องเออกูจะต้องรอดกูจะต้องรอดคุณยายจะต้องไม่มากินตับกูโอเคเอาละนอนต่อเอาแล้วคุณยายแม่งมาอีกแล้วแล้วเข้าอ่านหนังสือ
อืมโอ้ว่าไงไอ้หนูโอ้โหตรวจสอบตรวจสอบแกยังทำการบ้านอยู่นี่ตั้งใจเรียนนะ
โอ้คุณยายแม่งทรหดมากเลยเออตอนนี้กูเริ่มเมาแล้วเริ่มหมดพลังงานแล้วช่วยด้วยเออหมดพลังงานแล้วขอเออนอนตรงนี้ก่อนนะเออเออโอโอเคเกือบกูสลบไปแล้วนะครับ โอ้ตะกี้คุณยายแม่งเกิดอะไรขึ้นวะทำไมคุณยายแม่งมาทีเผลออย่างนี้วะเนี่ยกูตกใจหมดเลยเอ้าเฮ้อโอ้โหพลังงานลดหวบลดหวบเลยลดหวบกูตายไปเนี่ยไม่นะไม่ไม่คุณยายเออผมเริ่มไม่ไหวแล้วคุณยายช่วยผมด้วยเออตอนนี้ผมมึนแล้วผมหิวแล้วคุณยายช่วยผมด้วย คุณยายผมหิวข้าวผมหิวข้าว กูตาย กูตายนี่แหละครับชีวิตผมสามทุ่มผมต้องมาทำอาหารมื้อแรกสี่ทุ่มผมต้องมาทำอาหารในครอบครัวห้าทุ่มผมต้องมาอ่านหนังสือให้คุณยายเห็นไม่งั้นคุณยายตีตูดเที่ยงคืนผมก็ต้องมานอนนอนเสร็จผมก็ต้องตื่นมาทำการบ้านให้คุณยายเห็นแล้วจากนั้นหิวน้ำผมก็ต้องมากรอกน้ำกินแล้วก็มาทำอาหารอีกให้ครอบครัวกินบ้าบออะไรวะอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็ตีสี่ใกล้จะตีห้าแล้วนะครับนะก็น่าจะเป็นคืนสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเอาละคุณยายมาดูนะครับโอ้มันทำมันทำการบ้านหรือเปล่าวะตีห้าแล้วเนี่ย
ผมทำอยู่ครับผมทำอยู่ครับผมทำอยู่ครับครับยายครับผมทำอยู่ครับเฮ้อ
อ๋ออย่าให้รู้นะ ว่าไม่ทำไม่งั้น แกตาย
นะครับโคตรหลอนเลยโอเคเอาล่ะตอนนี้ตีห้าแล้วตีห้าแล้วเราจะรอดหรือเปล่าหรือว่าต้องหกโมงผมไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่เคยเล่นเกมนี้ผ่านเลยแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนหนังผีทั่วไปนั่นแหละแบบว่าต้องถึงเช้าก่อนนะครับนะเราถึงจะรอดตำรวจถึงจะมาช่วยเออน่าจะประมาณนั้นแหละอ่ะมาแล้วนะครับตอนนี้หกโมงเช้าแล้วใช่หรือเปล่า
อืมเอาละ
เออยาน่าจะคายลิ้นแล้วแหละผมว่านะหรือเปล่า
เอาละเออฉันจะไล่ฆ่าแก
ถ้าแกไม่ทำการบ้านแม่งโคตรโหดเลยเออโหดกว่าพ่อกูอีกนะครับตอนนี้หกโมงแล้วคือยังไงเอ้ยชนะแล้วเว้ย ผู้รอดชีวิตคนเดียวนะครับนะปลดล็อกนี่ข่าวออกมาแล้วนะครับนะ
โอ้ข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้เออทางเราต้องขอโทษด้วยเออเพราะว่า
เออมีความผิดเกี่ยวกับยานะครับนะตอนนี้ตำรวจจับเหรอหรือว่ายังไงคือตัวยาใช่ไหมคือออกมาไม่ดีใช่ไหมนั่นไงแม่ของเรานะครับ คนนั้นเลยตัวที่อยู่ในทีวีหรือเปล่านะครับเออ ใช่เลยแม่ของเรา เอาล่ะตอนนี้เออแม่มาช่วยเราหรือเปล่า เออผมกลัวมากครับแม่แม่มารับเราเพื่อช่วยเราไปเหรอหรือว่ายังไงเออเอาแล้วนะครับจบแล้วยายบ้า จะดำเนินการต่อไปคือไปไหนอ้าวผ่านแล้วเรียบร้อยอ้าวกูผ่านแล้วดีว่า เอาละครับต่อมาเกมสามารถทำให้เราเป็นคุณยายได้ด้วยนะครับนะเพิ่งจะรู้แล้วผมก็ถูกสุ่มให้ เป็นคุณยายด้วยเออเอาแล้วนะครับตอนนี้ผมเป็นคุณยายว่ะ ยังไง ยังไงอะไรนะครับภารกิจคือโอ้ไล่ตีเด็กเลยนะครับนะ
โอ้วิ่งหนีแล้วคุณยายมาแล้ว
ผมตายนี่แน่ฉันจอกแกเรียบร้อยเอาตายจบง่ายอย่างนี้เลยเหรอเอ้าจบแล้วล่ะ อะไรวะอ่ะเอาแล้วนะครับนะถ้าเป็นการสุ่มเล่นแบบนี้นะครับคือเราจะต้องวิ่งหนีเหรอเราเล่นแบบเนื้อเรื่องไม่ได้นะครับนะโอเควิ่ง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 ไปแล้วพวกเราไปทำการบ้านวิ่งแล้วโอ้มาแล้วคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วปิดประตูแล้วเข้าปิดประตูปิดประตูพวกเราช่วยด้วยเออเออเออโอ้โอ้ทำไมพวกแกเร็วอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ฉันตีพวกแกไม่ทันนะครับนะเออคุณยายตีพวกเราไม่ทันมาพวก พวกเราพวกเราเลิกเพราะคุณยายตีเราไม่ทันโอ้เปิดประตูอีกทีหนึ่งสิโอ้โอ้ดูมันดูมันดูมันกวนตีนไหมล่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาที่ผมงงเนี่ยคืออันนี้คืออะไรนะครับนะไอของเล่นชิ้นนี้คือ jump scare ทุกคนน่ะคือคืออะไรผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมจะลองซื้อดูนะครับนะแค่ยี่สิบเก้า Robux เออมันน่าจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับอ่ะลองดูดินะครับเออตอนที่ทุกคนกำลังทำอาหารอยู่นะครับนะ
เฮ้ยเอาเลยพวกเราทำอาหารช่วยกันนะทำอาหารช่วยกัน
อืมใช่แล้วพวกเราทำอาหารช่วยกันมาเร็วไอ้คอยช่วยกันเอาล่ะผมจะลองกด jump scare ดูนะครับนะหนึ่ง สองฮึบ นี่เป็นไง
โอ้เอ้าเอ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกฉันเกิดอะไรขึ้นอ้าวอ้าวผีหลอกผีหลอกอ้าวผีหลอกผีหลอกพวกเราขึ้นบ้านแล้ว
เอาเอาแม่งมาจริงว่ะเอาตะกี้คือเหมือนเหมือนหลอกนะครับว่าว่าคุณยายมาทำการบ้านเหรอหรือว่ายังไงนะครับอ้าว
โอ้ตะกี้พวกเราโดนหลอกหรือเปล่าเอาชิบหายไฟดับยังไม่ได้เติมไฟเลย
อ่าเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมได้เป็นว่าเอาละเว้ย
ชิบหายแล้วคุณยายจะมาตีตูดเราคุณยายคอยด้วย อืมฉันคือคุณยายคอย
เอาแหละคุณยายคอยมาแล้ว
พวกเราล่อมาเร็ววันดี
มาแล้วนะครับแล้วคุณยายคอย
อือโอ้คุณยายครับอย่าตีผมเลยนะครับคุณยายผมขอร้องแล้วครับคุณยายผมยายครับ
เอาละโอ้คุณยายจะวิ่งนะครับตอนนี้คุณยายมีแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหพวกแก นั่งทำงานไปซะโอ้ทำการบ้านที่แม่ก็สั่งให้ฉันตีไว้พวกแกเนี่ยเออเรียบร้อยหลับนะครับนะตอนนี้เราอยู่ในห้อง ห้องนึงเหรอคือคุณยายทำอะไรได้มั่งนะครับนะก็คือไล่ฆ่าเด็กๆไล่ฆ่าหลานตัวเองนะครับแล้วก็กินข้าวคุณยายกูต้องกินข้าวด้วยเหรอวะเนี่ยต้องกินไหมหรือว่าแย่งอาหารเด็กๆกินเหรอหรือว่ายังไงคุณยายต้องกินอาหารด้วยเหรออ่ะวางไว้ที่โต๊ะจากนั้นก็กินอ๋อมันเพิ่มแรงนะครับนะไม่ได้เพิ่มความหิวเข้าใจแล้วว่าแต่คุณยายไม่มี skill อะไรเลยเหรอนะครับนะเอาแล้วถึงเวลาแล้วนะครับประตูเปิดแล้วเว้ยเฮ้ย
อู้ คุณยายมาแล้ว
เออพวกเราวิ่งเร็ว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 
โอ้แกนั่งเรียนซะคุณยายครับผมนั่งเรียนปกตินะครับคุณยายโอ้ เอาละฉันจะตรวจสอบพวกแก อืมอ้าวแล้วที่เหลือมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ
ที่เหลือมันน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับคุณยาย
เดี๋ยวก่อนนะพวกแกอุ๊ คุณยายครับอย่าทำผมเลยนะครับผมขอร้องผมขอร้องผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมขอร้องเถอะครับผมขอร้องเถอะคุณยายโอ้ไม่เว้ยนี่เนี่ยโอ้คุณยายคุณทำไมคุณยายทำผมแบบนี้เรียบร้อย
เอาล่ะนะครับตอนนี้นะครับคุณยายแม่งนอนได้ด้วยนะครับนะป้าบอนี่คือความฝัน
วู้เย่
อะไรวะนะครับอ๋อเอาไว้เติมหัวใจมาเตรียมพร้อมคุณยายวิ่งแล้วครับผมมาแล้วนะครับ
คุณยายครับอย่าทำผมเลยนะครับผมกำลังตั้งใจเรียนผมได้เกรดสี่แน่นอนครับบอกแม่มารับผมทีผมกลัวผมกลัวเขี้ยวคุณยายกับตาคุณยายมากเลยตาคุณยายสีแดงน่ากลัวมาก
ถ้าแกตั้งใจเรียนฉันก็ไม่ด่าแกหรอก
อู้นี่ลงลงจากที่นั่งเลยอู้
แล้วแกจะไปไหน
ผมหิวข้าวผมอยากกินข้าวครับคุณยายเออถ้าคุณยายไม่ให้กินก็ฆ่าผมเถอะ
เอ้า แม่งฆ่าตัวตายเลยนะครับสงสัยไอ้เด็กนี่นะครับเรียนจนเครียดนะฮะอ่ะเอาละครับท่านผู้ชมต่อมาเอากูเป็นอีกแล้วเหรอ ให้กูเป็นอีกแล้วเหรอฮะดูดิดูดิ
พวกเราวิ่งหนีแล้วพวกเราวิ่งหนีแล้ว
เกินไปแล้วมึงไปวิ่งเลยล่ะไม่วิ่งเลยเหรอ
พวกเราทุกคนเร็วรีบอ่านหนังสือแล้วเข้าไม่นะคุณยายไม่อย่าทำกับผมแบบนี้ผมขอร้องแล้วคุณยายคุณยายครับ
พวกเราขึ้นมาเร็วขึ้นเราขึ้นมาไอ้โง่
ฉันขึ้นไปแล้วขอโทษทีฉันตามกันไม่ทันพวกเราขึ้นไป
มันรู้ไหมเนี่ยมันมีคนวิ่งอ่ะอ่ะอ่ะอะไรวะเนี่ยไอเด็กพวกนี้อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับในการเล่นเกมคุณยายสุดหลอนบังคับให้เด็กแม่งทำการบ้านแถมยังกินยาอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ทำให้คุณยายคลั่งก็จบเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย